动了！哈，爷爷，等等我！一二三四，二二三四，三二三四，四二三四。四 ถงเสียมันเห่าจินเทียนหวอมันไหลที่ซี่เสียยื้อฉังหัวต้งวันนี้พวกเรามาเรียนเรื่องกิจวิทยประจำวันกันต่อนะคะเสววาเซียนหวอมันไหลเสียเสงฉือเรามาเรียนคำศัพท์กันใหม่ก่อนนะคะที่อีกอ็เสงฉือขั้นเตี้ยนซื่อ เคอันคั่นตเตยียนเตียนซื่อคั่นเตียนซื่อดูโทรทัศน์ใจตุยอีเปี้ยนคั่นเตียนซื่อดูโทรทัศน์ที่อก็ซึงือคั่นซูเคอันคั่นซอ่านหนังสือใจต ขั้นสู่อ่านหนังสือที่ซันเกอร์เสิชือตาปั้นเตอร์อาตาโปอันปั้นตาปั้นแต่งตัวใจตูอีกเปียนตาปั้นแต่งตัว ที่สี课课่ก็เริ่มช่วยชั课课้นเรียนชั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 ้นเร ใจตัวอีเพี้ยนเสียเครื่อเลิกเรียนที่หกคำศัพท์หุ่ยเจีย h u y ji a ji a หุ่ยเจียกลับบ้านใจตัวอีเพี้ยนหุ่ยเจียกลับบ้าน 今天的笔顺是写打字和半字的生词。ต่าจนเมื่อเสียเนื้อเหิงสู้โกถีเหิงสู้โกต่าจ่ายเสียอีก一遍เหิงสู้โกถีเหิงสู้โกต่า ปั้นเจมือเสียเนอเหิงสู้โกถีเพียหน้าเหิงเจอโกเพียปั้นใจเสียอีเปี้ยนเหิงสู้โกถีเพียหน้าเหิงเจอโกเพียปั้น เจ้าแส่หลายวเหมินอี้ฉีหลายขั้นหุยหว่าต่อไปเรามาดูบทสนทนากันนะคะเด็กๆนี่สี่วานขั้น,นสฉม,มเธอชอบอ่านอะไรหัวสีวานขั้น,นชูฉันชอบอ่านหนังสือ ใ哪หนาหลีขนเต่อเธอดูโทรทัศน์ที่ไหนว่าใจเคือทิขนตีน้ฉันดูโทรทัศน์ที่ห้องรับแขกนี่จีเดี่ยหุยเเธอกลับบ้านกี่โม,มงว่า下午三点回家 ฉันกลับบ้านตอนบ่ายสา,ามอสเอ,อ,อมาวัะเรานนเลน่นซออี่今天的游戏有什么好玩呢？今天的游戏是看图回答问题。你们看，他们正在做什么？า,า,า,พาพแล้วตอบคำถาม เด็กๆดูซิว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ยตี่อีเกอร์ถูเพี้ยนทาเหมือนเจิ้งใจจว่วเสมอขั้นเตี้ยนซื่อหายซื่อหุยเจียดูย่าขั้นเตี้ยนซื่อพวกเขากำลังดูทีวีอยู่ตีเออเกอถูเพี้ยนทาเหมือนเจิ้งใจจว่วเสมอขั้นซู่หายซื่อสร้างเครอ จนปั้งทามันเจ่้งใจขั้นสู่พวกเขากำลังอ่านหนังสืออยู่เจี๊ยเสี่หลายวามันไหลฟู่สีเซึ่งชืืออีเปี้ยนพวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ ฉี่ฉงฉี่ฉวงตื่นนอนสีเจา้าสีเจา้าอาบน้ำสวหยาสวหยาแปลงฟันชื่อฟันชื่อฟันกินข้าวชี้เสียเซี่ยวชี้เสียเซี่ยวไปโรงเรียนซุยเจียวซุยเจียวนอนหลับ ข้นตาปั้นแต่งตัวขั้นเตี้ยนซื่อขั้นเตี้ยนซื่อดูโทรทัศน์ขั้นสู้ขั้นสู้อ่านหนังสือสร้างเค่อสร้างเค่อเข้าเรียนเสียเค่อเสียเค่อเลิกเรียนหิ้เจียหิ้เจียกลับบ้าน นินเฮตยีอสืาปื่อเลอการบ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่18แล้วนะคะ,ะเราซื้อไก่หนีเมินเสียยี่เสียเสียหวานเลอใจถูเหรียนเซิร์ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ด้านขวามือเสร็จแล้วก็ระบายสีภาพด้านซ้ายมือให้สวยงามเด็กๆทําเสร็จแล้วอย่าลืมนำมาส่งที่โรงเรียนด้วยนะคะใจเี๊นะคะเด็กๆ